มาวาดรูปกันมา เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนาย atawatsho กับเกม Granblue Fantasy นะครับผม ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิป speedpaint นั่นเองนะครับผม ก็คราวนี้ที่เราได้วาดนั่นก็คือโซอี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร limit นะครับ เป็นชุดว่ายน้ำนะครับผม แบบนี้นะครับ ก็เรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าน้องโซอี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกก็เป็นธาตุมืด เป็น Primal นะครับ แล้วก็เป็น Special นะครับถนัดอาวุธก็คือ Saber นะครับส่วน อี เอ็ม พี จะมีพิเศษก็คือ เมื่อโดน damage แบบน่าจะต้องรุนแรงนะครับ ขึ้นว่า Big เราจะได้ Mirror Image นะครับผม ส่วน skill ที่เหลือก็จะเป็นเน้นไปทาง skill damage ซะส่วนมากนะครับ ถัดลงมาจะเป็นท่าไม้ตายนะครับผมก็ไม่มีอะไรพิเศษครับ ก็แค่ damage เฉยๆนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ท่าที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะมี skill jam นั่นเองก็คือเลือดน้อยตีแรงนะครับผมแล้วท่าที่ยิงออกไปคือเป็นท่าที่ชนะทางศัตรูอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นจะได้ damage ที่แรงอยู่แล้วนะ ส่วนอันถัดมาอันนี้ก็คือ skill ที่เขาค่อนข้างใช้กันนะครับ ก็คือลด เอช พี ทั้งปาร์ตี้ให้เหลือหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใส่กัน damage หนึ่งครั้งนะหนึ่ง turn หนึ่ง turn ทำให้ turn นั้นไม่ได้รับ damage แล้วก็จะได้ skill Drain มาสี่ turn นะครับ Drain ก็คือดูดเลือดนั่นเองนะครับผม ส่วนเอฟเฟกต์สุดท้ายนั่นก็คือยิง random buff ทั้ง สาม แบบนะครับ ก็คือ Make Attack Low Def Low แล้วก็ Debuff Low ลงนะครับ Support Skill ก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรดี ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอมั้ง เพราะว่ามันจะ boost stat based on number of different element ก็พูดง่ายๆคือในปาร์ตี้นั้นต้องมีหลายธาตุซึ่งก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าทดลองกันนะครับผมเอาละครับ skill ของน้องโซอี้นี่เข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ก็เราจะมี skill ท่าที่หนึ่งครับ ก็คือการยิงอ่า damage ใส่ธาตุตรงข้าม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นธาตุไฟ เรายิงต่อไปจะเป็นธาตุน้ำนะครับผม
時空の彼方に消え失せろ。
เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะติดสถานะแจมคือเลือดน้อยตีแรงนั่นเองนะครับ ส่วน skill ถัดไปก็เป็น skill ที่สองนั่นคือลด เอช พี ทั้งหมดนะครับ ให้เหลือหนึ่งแล้วก็การ damage หนึ่ง turn แล้วก็ได้ drain สี่ turn นั่นเอง
少し本気を出す。ついてこれるか。
เห็นไหมครับ ก็จะลดลงทุกคนไม่ว่าเลือดเท่าไหร่ก็จะเหลือแค่หนึ่งนะครับผม ส่วนท่าที่สามก็จะเป็น Random Debuff
滅びを授けよう。
ไม่ติดด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ โซอี้ก็จะมีใช้ประมาณนี้อ่ะถ้าเราติดโล่อยู่ จะไม่ได้รับการเขาเรียกไม่ได้รับ damage เห็นไหม miss แต่แค่ turn เดียว สุดท้ายคือเราต้องมาตีดูดเลือดทีหลังนะครับ มันจะขึ้นทีละนิดนิดอย่างนี้นะครับ แต่นี่คือคือตาย
すぎたな。
โอเคครับ ส่วนมากท่านี้อ่ามันจะมีวิธีใช้คือใช้ตอนไม้ตาย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม อ่า นี่นะครับ ก็ผมเปลี่ยนท่ามาให้ดูเลยนะ ตอนนี้ศัตรูกำลังจะใช้ท่าไม้ตายใช่ไหมล่ะ เราก็ใช้แค่ใช้โซอี้ใช้กด skill นี้ได้นะ ท่าสอง
少し本気を出す。ついてこれる。
แล้วเมื่อเลือดลดทุกครั้งเราต้องพยายามกดท่าหนึ่งไปด้วยเพื่อให้มี skill jam ติดเพราะเลือดเราน้อย damage ก็จะแรงขึ้นนะครับผม
時空の彼方に消え失せろ。
เมื่อกี้รู้สึกสามแสนเลยใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็จะปล่อยให้ศัตรูโจมตีเรานะครับ
この世界から跡形もなく消し去らん。
นะครับเห็นไหมครับก็คือเราใช้เพื่อให้มันเป็นโอกาส miss ในการโจมตีของศัตรูเอาละครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของโซอี้นะครับส่วนมากตัวโซอี้เนี่ยเขาจะไว้ใช้สำหรับปาร์ตี้เลือดน้อยตีแรงของธาตุมืดนั่นเองนะครับผมมันเลยเป็นตัวที่สามารถทำให้ในปาร์ตี้ที่แค่ต้องการ damage ในช่วงต้นแบบเลือดลดได้ทันที แล้วก็กดแจมตามเพื่อให้จัดการในชุดเดียวที่รุนแรงขึ้นแล้วก็มันก็จะมีการดูดเลือดที่เพิ่มขึ้นมาทำให้ว่าถ้าเรายิ่งโจมตีเขาเลยนะเป็นไอ้พวกที่มีโจมตีสองครั้งอะไรเงี้ยมันก็จะดูดเลือดได้เยอะขึ้นนะครับผมก็จะทำให้ว่าเออได้ damage ช่วงหนึ่งแล้วก็ถ่วงเวลาแล้วก็รอจนถึง skill ใช้ได้ครั้งก็ใช้สูตรเดิมนะครับก็ยังไงของผมยังเอามาใช้งานได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าผมไม่มีอาวุธพวกประเภทเลือดน้อย ใช่ไม่มีประเภทเลือดน้อยตีแรงแล้วก็ไม่มีตัวละครที่เลือดน้อยตีแรงอยู่ นะครับมันก็เลย มันยังไม่ค่อยส่งผลกับของผมเท่าเท่าไหร่นะครับผมเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวาดรูปนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใน YouTube ส่วนผู้ชมทางหน้า Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อคอมเมนต์หรือแนะนำติชมอะไรก็ลองทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมหรือจะ request รูปตัวละครก็ลอง request ไว้ได้นะครับถ้ามีเวลาก็จะทำให้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย